ถ้าจะบอกว่าเคยมีราชาคนหนึ่งที่สังหารคนถึง เก้าสิบเก้า คนเพื่อชิงบัลลังก์แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นกษัตริย์ที่ถูกยกย่องคุณจะเชื่อไหม เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ สองพันสามร้อย ปีก่อนในอินเดียโบราณ มีเจ้าชายชื่ออโศกแห่งราชวงศ์โมริยะ บุตรชายของพระเจ้าพินทุสาร อโศกถูกดึงดูดด้วยการต่อสู้และอำนาจ เขาแสดงออกถึงความรุนแรงตั้งแต่เด็กข่มเหงเพื่อนและข้าราชบริวาร พ่อของเขาพระเจ้าพินทุสารเริ่มกังวล แต่เห็นความสามารถในการนำทหารจึงส่งเจ้าชายอโศกไปเป็นอุปราชที่เมืองอุชนี ที่อุชนีอโศกได้พิสูจน์ฝีมือ ปราบกบฏด้วยความโหดเหี้ยมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ใช่แค่ชนะ แต่ทำลายล้างจนไม่เหลือซาก อโศกไม่ใช่ราชทายาทเพียงคนเดียว แต่มีพี่น้องอีกหนึ่งร้อยคน แต่เขาต้องการบัลลังก์ยังไงก็ได้ไม่เลือกวิธี เขาจึงสังหารญาติพี่น้องตนเองถึง เก้าสิบเก้า คนเพื่อราชบัลลังก์ ชื่อเสียงถึงความโหดเหี้ยมแพร่กระจาย คนเริ่มเรียกเขาว่าจันทาโศก ซึ่งแปลว่าอโศกผู้ดุร้าย หรืออโศกผู้ป่าเถื่อน จักรพรรดิจันทาโศกเริ่มปกครองด้วยความกลัว สร้างนรกาลัยคุกทรมานที่น่ากลัวที่สุด น่ากลัวขนาดที่พระสงฆ์เองก็ไม่เว้น เจ็ดปีจันทาโศกปกครองด้วยความโหดเหี้ยม ขยายอาณาจักรด้วยสงคราม เหลือเพียงดินแดนเดียวที่เขาต้องการมากที่สุด นั่นก็คือเมืองกลิงครัฐ เมืองท่าที่มีเศรษฐกิจรุ่งเรือง มีกองกำลังของตนเอง ประชาชนต่างมีความสุขภายใต้อิสรภาพของพวกเขา แต่เมื่อข่าวการบุกของพระเจ้าอโศกมาถึงประชาชนเองก็แสดงถึงความไม่พอใจ ผู้คนบางกลุ่มถึงกับยอมร่วมรบกับทหารเพื่อแสดงออกว่าเราไม่ต้องการท่าน แต่ถึงชาวกลิงครัฐจะเตรียมตัวมาดีอย่างไร จันทาโศกเขาก็แสดงออกถึงความต้องการครอบครองเมืองกลิงครัฐอย่างชัดเจน พระองค์จัดกองกำลังทหารถึง สามแสน คน ทั้งทหารช้าง ทหารม้า พระองค์จัดเต็ม เมื่อสงครามเริ่มทั้งสองเข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด ถึงแม้ชาวเมืองกลิงครัฐจะสู้ตายสักแค่ไหน แต่กองกำลังของจันทาโศกนั้นมีมหาศาล สุดท้ายแล้วเมืองกลิงครัฐก็ต้องพ่ายให้กับอโศกผู้โหดร้ายความเสียหายในครั้งนี้ใหญ่หลวง ร่างไร้วิญญาณนับแสนร่าง ทั้งผู้หญิง คนชราและเด็ก ความสูญเสียมหาศาล ทำให้ในขณะที่จันทาโศกเดินท่ามกลางร่างไร้วิญญาณเหล่านี้ เขารู้สึกสำนึกผิดจากสิ่งที่กระทำลงไป เขาจึงตัดสินใจสิ่งที่ยากที่สุด นั่นก็คือการพอแล้ว พอแล้วการขยายอำนาจ พอแล้วซึ่งการฆ่าฟัน และพอใจในฐานะบทบาทใหม่ของพระองค์ในนามพระเจ้าอโศกมหาราช